ตากแห้ง ปลากระเต่านะคะ
แม่น
ปลาตากแห้งแล้ว
โอ้ตัวใหญ่อันนี้บ่คันเฮ็ด
เพิ่นก็มาเอาขี้ออกมาคั่ว
<laughs> ข้าวปุ้นเมืองลาว
เมื่อ
ข้าวปุ้นบ้านนาหยังข้าวปุ้นหยังก็คือ
20 บาท
20 บาท
อือฮึ
<laughs> ตะกี้อีกแล้วเนาะ
ถ้วยละ 100
อืม
ตะกี้20 บาทไอ้ตะกี้
100 บาทนะคะ
<laughs>
นี่เฮ็ดถ้วยมันนี่จะขายอยู่บ้าน
ถ้วยละเช้าหนึ่งซ้ำถ้วยน้อยๆเดียว
บ่
หมูข้าวปุ้นถ้วยใหญ่ว่าซั่นเนาะ
เฮ็ด เอ้ยเฮ็ดขายอยู่บ้านเฮ็ดน้ำมันจะเฮ็ดเป็นมันน้ำหนาแดงๆเนี่ย
ก็คือกันอยู่บ่บ่คันทางนั้นก็ข้าวปุ้นกัน
คือกันอยู่แต่ว่าเฮ็ดน้ำบ่คือกัน
อ๋อ น้ำแกงมัน
ทางหันเพิ่นมักเอา
เอาป่นเอาหยัง
ปลาเอาไก่เอา
อ๋อ
แกงเขียวหวาน นี่น้ำหนานี่ไผนี่ เฮ็ดบ่
อืม
เมียลุงสู้เฮ็ดอ่ะ เขาสิตักใส่แล้วมันสินอนก้นพอคนขึ้นมามันก็แดงมาอีกมันบ่เบิดจักเทื่อเด้
แม่นแหละ
น้ำหนาตักบ่เบิดเด้ มันหม้อใหญ่อ่ะ
<laughs> แสดงว่าทั้งคุณเขาบ่ได้เฮ็ดแนวนี้เนาะ
บ่
บัดนี้ทางเหนือก็เฮ็ดต่างกัน
อืม
ข้าวปุ้นกับทางเหนือทางใต้ต่างกันขนาด
แม่นบ่
อืมบ่คือกันเนี่ย
แต่ละภาคบ่คือกัน
อืม
แม่นๆแต่ก็บ่แดงคือบ่คันหวานเขาเฮ็ดแบบจืดๆ แต่ว่าข้าวปุ้นทางบ้านเรานี่โอ้ หอมขนาดนั้น
อืม
บ่ได้คือกันเด้
มักข้าวปุ้นแบบนี้แหละ ครับ
บ่คือกัน
เดี๋ยวคลิปร้านน่ะในกลุ่มพวกเจ้าพวกหยังในบ้านบางยาวกลุ่มโรงเรียนพวกเจ้าในกลุ่มน่ะแซ่แซ่ร้านนะ
เนาะ <laughs> บ่แซ่อะไรอายเขา
เขาเห็นหมดแล้วถ้าข่อยไปน่ะเขาเป็นเพื่อนข่อยเขาเข้าไปเบิ่ง
บ่ บ่าวติงแนลหั่นล่ะยกโป้ละแซ่และคอมเมนต์ในร้านในเงินกำลังเข้า
โอ้ ของร้านนะฮะ
<laughs>
เงินกำลังเข้าหลาย
เอาเขาก็ยกโป้แล้วก็นั่นอยู่เด้ล่ะ
จัดไปเลย
คนที่เป็นเพื่อนข่อยเขาก็เห็น
ลูกน้องข่อยเฮ็ดบอกใส่นี่เออจัดไปเลยเนี่ยร้านกูเนี่ย
เบิด แม่นบ่ล่ะ ถ้าเป็นเฟซมันก็ต่อกันเนาะ
อืมอ่า
เพื่อนต่อเพื่อนต่อเพื่อน
ข่อยเบิ่ง YouTube เลยข่อยเบิ่ง
วิวงามเขาก็ถามอยู่เด้ว่า
YouTube เลย
วิวอยู่ไสคืองามแท้ก็ถาม
ติดตาม หัวโลน ตะกี้ก็มีแต่แม่โยกเลยขุดขายเทียนเบิดเลย บอกเขา
<laughs>
<laughs>
อื้อฮือ
ส่งให้แต่บักรุ่นแล้วล่ะผู้ใด ร้านเจ้าที่ ลูกพี่เออ ว่าจะกิ้งมากกับแซ่ต่อให้รุ่นนะ มาติ่ง
อืม
ถึงเรากับติดตามตลอดมันก็คือ
แม่นแล้วจะแบบจะเฮ็ดแบบแจ้งเตือนนำเนาะ
กดอย่างเส้นมันก็ลิงหมดทั้งหมดเลยนะ มันหูว่าเขาชอบวิดีโอนี่พวก YouTube มันจะส่งมาเอง เขาติดตาม
แจ่วปลากระเตา ปลาแห้งปลาหยังก็ได้นะเฮาเฮ็ด
ถ้าปลาแตบนี่มันจะแสบกว่านี้ รู้จักปลาแตบบ่
ปลาขาวน่ะ
บ่แล้วปลาน้ำคลองอ่ะ
แม่น
เป็นปลาแตบเด้ คล้ายๆปลาทู
หอม
คล้ายๆปลาทูน้อยเนี่ย
แต่ว่ามากินมันแห้งกว่ามันกินมันแบบเวลากรอบมันหอม
คนตกไปแปรหั่นบ่
อย่างแห้ง
ปลาแตบเนี่ยมันคือปลาทูน้ำจืดนี่นะ
<laughs> เออน้ำจืด
คล้ายๆปลาทูบ่ต้อง แต่มันตัวน้อย
เออแม่นหัวมันใหญ่ๆ
หัวใหญ่ๆตาบุบปลาทูแหละปลาทูน้ำจืด
<laughs>
ปลากระเตาปลาแตบอันเดียวกันบ่
อันเดียวกันแหละ ปลากระเตาปลาแตบ อืม
อ่า ปลาแปลกๆคล้ายๆปลาทูเนาะ
เฮ้ยแต่แตบขาย
เขาตักขึ้นดูทั้งภาคแรกเขาตัก แต่แล้วเขาเทที่หินหมดเลย พระลานหินมันที่แห้งบ่เนี่ยมันฮ้อน เอากระตาไปกวาดเอายำแรง น้ำโขงปลา ตัก เทใส่หินหินสะอาดก็อย่างหินน่ะ มันจะแห้ง เมื่อกี้นั่นจังว่ากัน